เจ้าหนี้กับลูกหนี้ดันไปนั่งกินข้าวที่ร้านอาหารร้านเดียวกัน
ครับ
แล้วมันมีปมที่ทวงกันมานานแล้ว สุดท้ายชักปืนขึ้นมายิงแสกหน้าเลยค่ะกลางกะโหลก กระสุนเข้าที่ศีรษะหน้าทะลุหลังแล้วก็เสียชีวิต
อืม ตอนนี้ ผมเริ่มแย่ว่ะ พอเข้าเขตเนี้ยพี่ เขตนี้ผมไม่เป็นไรเว้ย พอเข้าเขตที่จะเดินไปตรงเนี้ย แย่ อันนี้ผมผมผมไม่เป็นไรฮะทุกคน อ่ะเอาเข้าไปใหม่ เนี่ย พอเริ่มเข้าทางเดินเนี่ย จะแย่ เออ ไอ้หมอลองกระดูกพี่เป็นมานานยังไง
เริ่มเป็นมาหลายเดือนแล้วฮะ
เนี่ย คือเหตุผล ที่พี่ป่วย เดี๋ยวพี่หาย
ครับ
ผมกล้าพูดก่อนเลยเดี๋ยวหาย เออเอาอะ ยิ่งเอาใกล้ ยิ่งแย่ไป บริเวณนี้ใช่ไหมที่เราตาย
เนี่ยครับผม
ไม่ดีเลย และตอนนี้ผมเชื่อว่า วิญญาณคนตาย แฝงอยู่ที่ตัวเขา เนี่ยกินขี้หมูมาเลยนะพี่พี่ได้กินไหม
ยังไม่ได้กินครับ
เนี่ยครับ มันไม่แปลกนะครับว่าทำไมร้านเขาถึงไม่มีคนเข้าทำไมตัวพี่เขา ถึงประสบปัญหากับเรื่องราวของการเจ็บไข้ได้ป่วย เพราะวิญญาณเขาไม่ยอมไปไหน เขาตายอยู่ตรงนี้
อยู่นานๆ
ในร้านพี่มีใครอยู่บ้างตอนนี้พี่มีแฟนไหม
ไม่ได้อยู่ด้วยกันครับตอนนี้ผมอยู่กับครอบครัวคือลูกชายน้องชายแล้วก็แม่ผมสี่คน
ลูกชายกี่ขวบ
ยี่สิบเอ็ดครับ
อยู่ไหม
อืม
ให้มานี่หน่อยดิ เดี๋ยวผมจะทำพิธีเรียกวิญญาณ ผมบอกกันนะว่าถ้าคุณ ต้องการให้ผมปลดปล่อยคุณ ให้คุณอยากกลับภพกลับภูมิ คุณกรุณาให้ความร่วมมือผมด้วย ถ้าคุณไม่ให้ความร่วมมือผมอะ คุณก็จะอยู่ตรงเนี้ย คุณก็ไปไหนไม่ได้ เข้าใจไหมฮะวิญญาณคุณก็กลายเป็นสัมภเวสีสุดท้ายก็หนีไม่พ้นเรื่องเป็นเปรตต่อไปอ่ะพี่นั่งเลยนั่งทั้งคู่เลย ตอนเนี้ยผมจะลองสื่อกับวิญญาณเพื่อให้ผ่าน
หันหน้าไปนี่นะป่ะ หันหน้าไปห้องน้ำไหม
ร่างอย่าไปทั้งหมด ลูกเขา อ่ะพี่นั่งขัดสมาธิพอนั่งขัดสมาธิลูกเหยียดเหยียดเท้า ลูกนั่งเหยียดเท้า
นั่งกันแล้วแล้วหยิบขาไป
อ่าแล้วลูกกำมือพ่อไว้ ลูกกำมือพ่อไว้แน่นๆกำไว้แน่นๆ อ่าไอ้หนุ่มคุยกับหมอนะครับ อย่าขยับเท้าเด็ดขาด ห้ามปล่อยมือพ่อนะครับ ไอ้หนุ่มหันหน้ามาคุยกับผมนะครับ ตอนนี้ปลายเท้าเหน็บชาไหมครับ ไม่ชาไม่อุ่นไม่เย็นปกตินะครับ เดี๋ยวถ้าหนูรู้สึกว่าปลายเท้าหนูมันเหน็บชามันอุ่นหรือเย็นอย่างใดหนึ่งบอกผมนะฮะ อาจอุ่นอาจเย็นอาจชา อาจจะเป็นทั้งสองข้างหรือเป็นแค่ข้างใดข้างหนึ่งนะครับถ้ารู้สึกอาการไหนบอกด้วย รู้สึกยัง
ยังครับ
ถ้ารู้สึกรีบบอกนะ รู้สึกยัง
ยังครับ
ถ้าคุณอยาก เป็นสัมภเวสีอ่ะ เราก็ช่วยคุณไม่ได้นะ รู้สึกยัง
ยัง
นิ่งตลอดไม่รู้สึกชาอุ่นชาเย็นเลยเหรอ มีลูกอยู่นี่กี่คนคนเดียวเหรอ
ครับคนเดียว
แล้วเห็นมีผู้ชายอยู่ในร้านอีกคนหรือใคร
น้องชาย
จึงมารอน้องชายเขามาดิ มึงดื้อนักนะ
เย็น
ช่วยเลย บอกแล้วว่า ไม่น่าช่วยเลย